สวัสดีนะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 8 พฤษภาคมนะครับก็เรา กำลังจะเตรียมตัวเพื่อไปนมัสการพระเจ้าขอบพระคุณความรักของพระเจ้าอยู่กับพวกเราพระธรรมที่เราจะเฝ้าเดี่ยว เรียนรู้ กับพระองค์วันนี้อยู่ใน2โครินธ์บทที่ 7 ข้อ 2 ถึงข้อที่ 16 นะครับผมเองได้ ตั้งหัวข้อว่าเปาโลทิตัสและโครินธ์ทำไมก็เพราะเปาโลเขียนจดหมาย ฉบับนะครับโครินธ์พูดถึงความรู้สึกบางครั้งบางบท ในใจของท่านเองนะที่มีต่อพี่น้องโครินธ์ แล้ว โดยที่เปาโลเขียนจดหมายไปแทนที่จะไปด้วยตัวเองก่อน โดยให้ทิตัสนำจดหมายนั้นไป นะครับ เพื่อ หวังว่านะครับโดยผ่านทางจดหมายโครินธ์เนี่ยจะทำไมครับจะกลับใจแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในคริสตจักร เพราะฉะนั้นวันนี้เปาโลจะพูดถึงตัวท่านพูดถึงทิตัสและพูดถึงโครินธ์เอง เรามาดู3ข้อคิดที่ช่วยผมเองให้พวกเราคิดด้วยกันข้อคิดประการที่1นั่นก็คือเปาโลรักและห่วงใย โครินธ์นะครับ แสดงความรู้สึกอยู่ในข้อที่2ถึงข้อที่4นะครับว่าท่านไม่ได้ทำร้ายทำชั่วและเอาเปรียบใครนะขอรับเราเถอะนี่เป็นคำพูดที่แสดงออกถึงท่าทีที่ถ่อมนะ ที่ท่านเองในฐานะที่เป็นผู้รับใช้และเป็นผู้ที่ อยู่ในคริสตจักรโครินธ์และช่วยคริสตจักรโครินธ์ให้เติบโต ขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเป็นคำคล้ายๆกับ ขอ ลองนะครับยอมรับคำ แนะนำแล้วก็คำตักเตือนและเปาโลก็พูดถึงแสดงออก ใน 1.1 ว่าข้าพเจ้ามีท่านอยู่ในใจ นะท่านทั้งหลายอยู่ในใจของข้าพเจ้าอันนั้นเป็น สิ่งที่ผู้นำ โดยเฉพาะศิษยาภิบาลควรจะมี นะครับ ท่าทีต่อลูกแกะหรือต่อน้องเลี้ยงของพวกเราถ้าเราเป็นพี่เลี้ยง เราเองมีเขาอยู่ในใจหมายถึงยังไง เมื่อหมายถึงเราคิดถึงรักและห่วงใยการคิดถึงรักห่วงใยแสดงออกโดยแน่นอนเปาโลคงจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องคริสเตียนในเมืองโครินธ์นะครับอย่างแน่นอน ใน 1.2 นะครับเปาโลข้าพเจ้ามีความภูมิใจในขั้นนะความภูมิใจ ที่เปาโล ได้เนี่ยนั้นก็คือความภูมิใจเนื่องจาก ที่ เปาโลเองเนี่ยเป็นผู้ที่เริ่มต้นก่อตั้ง แล้วก็อบรมสั่งสอนพี่น้องโครินธ์ให้มา เติบโตขึ้นในความเชื่อและสิ่งที่เปาโลภูมิใจเพราะเปาโลนี้เนี่ย ได้ ข่าวดีจากนะครับ ติตัส ว่าทำไมครับพี่น้องโครินธ์มีการตอบสนองที่ดีนะการกลับใจของพี่น้องโครินธ์นำมาซึ่งเป็นกำลังใจชูใจหนุนใจให้กับเปาโลในฐานะที่เป็นผู้รับใช้นะเพราะฉะนั้น สำหรับ ผู้รับใช้ก็รับคำหนุนใจนะครับเมื่อเห็นสมาชิกนั้นทำไมครับดำเนินชีวิตที่ถูกต้องดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติยศแด่พระเจ้ากลับใจละทิ้งความประพฤติที่ไม่ ดีนะครับ อันนั้นเป็นข้อที่1ข้อที่2นั้นเปาโล ทนทุกข์ทั้งภายนอกและภายในหมายความว่าอย่างไร เปาโลได้บรรยายถึงความรู้สึก ของท่านที่ท่านเอง ในฐานะที่เป็นมิชชันนารีไปประกาศ การที่ท่านต้องทนทุกข์นะครับภายนอกหมายถึงการเนื่องจากการที่ท่านต้องไปประกาศและเผชิญกับการกดขี่ข่มเหงเนื่องจากข่าวประเสริฐนะ ภายในนั้นก็คือท่านเองมีความ รู้สึกเป็นห่วงติตัสเพราะไม่ได้รับข่าวคราวติตัสเลย นะครับตอนที่ท่านอยู่มัสซิโดเนียถ้าเรามาอ่านย้อนหลังกลับไปแล้วเป็นห่วงโครินธ์ว่าโครินธ์เองนี้เนี่ยจะตอบสนอง จะคิดอย่างไรเมื่อติตัสนำจดหมาย นะของท่านไปเพื่อตักเตือนพี่น้องเขาโครินธ์เพราะฉะนั้นนั่นเป็นความรู้สึก ของผู้รับใช้เป็นความรู้สึกนะการตอบสนองที่ดีนะของผู้นำ นะที่มีความ ทำไมครับต้องรับ ทนทุกข์แทนลูกแกะแล้วทำไมครับโดยเฉพาะ เมื่อเห็นชีวิตของสมาชิกนั้นนะครับ มี การ ตอบสนองความประพฤตินะครับอย่างไรจะส่งผลต่อความรู้สึกของท่าน เปาโลบอกว่าพระเจ้าผู้ทรงหนุนน้ำใจขณะที่ ท่านนะต้องทนทุกข์ทั้งภายนอก แล้วทนทุกข์ทั้งภายใน นะครับเราได้เห็นในที่นี้นั้นเปาโลพูด นะครับบอกว่าพระเจ้าผู้ทรงหนุนน้ำใจท่าน ในสภาพที่เรากำลังเผชิญกับความทุกข์ความกดดัน เผชิญกับอุปสรรคปัญหา ให้กำลังใจกับพวกเราได้ดีนี้ด้วยเป็นคำหนุนน้ำใจหรือเป็นคำสัญญาความมั่นใจกับพวกเราว่าพระเจ้าไม่ทอดทิ้งเรา พระเจ้าทรงหนุนน้ำใจเรา นะครับและช่วยเราให้เราผ่าน นะครับความทุกข์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา และไม่เพียงเท่านั้นใน 2.2 นะผมใช้คำว่าพระเจ้าทรงใช้ติตัสหนุนใจท่าน อย่างไรครับแม้กระทั่ง เปาโลผู้ซึ่งเป็นถึง อัครทูต แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงของติตัสนะครับในฐานะ แต่ว่าเปาโลก็ยังได้รับคำหนุนใจจากคนที่ด้อยกว่าคนที่น้อยกว่าคนที่เล็กกว่าอย่างติตัส เพราะฉะนั้นการหนุนน้ำใจพระเจ้าอาจจะใช้ นะมนุษย์ หรือใช้เพื่อนของเราและไม่จำกัดว่าเพื่อนคนนั้น นะจะต้องเป็นคริสเตียนที่มี ทำไมครับจิตวิญญาณที่สูงกว่าเหนือกว่าเราเสมอไป เพราะฉะนั้นพระเจ้าใช้ติตัสมาทำให้เปาโลได้รับการหนุนน้ำใจอย่างที่พูดไปแล้วเพราะว่า เมื่อเปาโลได้พบติตัสทำให้เปาโลรู้สึก ความหนักใจความเป็นห่วงใย ที่เปาโลมีต่อติตัส นะครับก็เริ่มคลายลงอันนั้นเนี่ยก็คือเป็นคำหนุนน้ำใจจากติตัสแล้วคำหนุนน้ำใจที่ดีที่เปาโลที่พระเจ้าใช้นั่นก็คือเปาโล ได้รับฟังข่าวดีจากติตัสเรื่อง ท่าทีการตอบสนองของพี่น้องโครินธ์ เรื่องของการที่พี่น้องโครินธ์กลับใจจากสิ่งที่ เพราะจดหมายที่เปาโลได้เขียนไป ในข้อที่7นะ ในพระคัมภีร์บอกว่าความอาลัยและความโศกเศร้าของท่าน เพราะฉะนั้นอันนั้นเป็นท่าทีที่เป็นข่าวที่ทำให้กำลังใจทำไมครับกับเปาโล เพราะฉะนั้นข่าวที่ดีต่างๆเมื่อเราได้ยินจากสมาชิกของเราที่กลับใจละทิ้งความประพฤติที่ไม่ถูกต้องข่าวที่เราได้รับ นะจากพี่น้องของพวกเราที่รู้ว่าเขาปลอดภัยเขาดีนั่นเป็นข่าวดีที่หนุนกำลังใจ พวกเราซึ่งเป็นผู้รับใช้พระเจ้าด้วย ข้อคิดประการที่3ครับเปาโลมีความชื่นชมยินดีพระคัมภีร์ใช้ถึง2ครั้งด้วยกันในข้อที่7กับข้อที่9นะครับ ทำไมเปาโลจะมีความชื่นชมยินดีครับท่านได้กลับใจใหม่ นะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อการชื่นชมยินดี ของท่านเกิดขึ้นเพราะท่านได้ทราบข่าวของพี่น้องโครินธ์ที่ตอบสนองและกลับใจปรับเปลี่ยนความประพฤติ เปาโลได้พูดถึงเรื่องของความเสียใจอย่างโลกกับความเสียใจอย่างชอบพระทัยของพระเจ้าซึ่งเปาโลใช้ คำว่าเสียใจอย่างชอบพระทัยถึง3ครั้งด้วยกันในข้อที่9ข้อที่10ข้อที่11เพราะว่าความเสียใจ หรือการกลับใจนะอย่างชอบพระทัยพระเจ้านั้นก็คือเป็นการไม่เพียงแต่เสียใจสิ่งที่ตัวเองได้ทำผิด ถ้าเราเสียใจสิ่งที่เราทำผิดนั่นเป็นความเสียใจอย่างโลก ไม่ได้นำมาถึงการแก้ไขปรับปรุงแต่ความเสียใจอย่างที่ชอบพระทัยพระเจ้าเป็นการเสียใจ แล้วนำให้คนที่เสียใจนั้นกลับใจปรับเปลี่ยนความประพฤติเสียใหม่ อันนี้คือสิ่งที่เปาโลพูดถึงเพราะฉะนั้นเวลาเราทำผิดพลาด เราเสียใจ นะครับสิ่งที่เราทำผิดแล้วเราจะต้อง มีสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งก็คือเราต้องกลับใจกลับใจหมายถึงหันหลังละให้กับสิ่งที่เราเองทำความประพฤติที่เราเอง นะมีแล้วก็ชีวิตที่เราเองทางที่เราเดิน นะครับกลับมา หาในทางของพระเจ้าและเปาโลก็พูดถึงผลลัพธ์หรือพระพร นะครับเมื่อกลับใจย่อมนำมาทำให้เรามีใจกระตือรือร้นในพระเจ้ามากขึ้นทำให้เราขวนขวายปรารถนาที่จะ ปฏิบัติตัวหรือดำเนินชีวิตแก้ตัว นะครับเริ่มต้นใหม่ และทำให้เราตื่นตัว แล้วก็อะไรและทำไมครับการลงโทษ ที่คนที่ทำไมครับได้ทำผิดในข้อที่11พูดไปนะทุกสิ่งเหล่านี้ท่านได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าท่าน ก็ไม่ได้กระทำผิดหมายถึง พี่น้องโครินธ์ได้ทำสิ่งที่เปาโลตักเตือนโดย ว่าปราม นะครับลงนินัย คนที่ทำผิดในคริสตจักรเพื่อนั่นแหละเป็นการพิสูจน์ว่าเขาเองทำสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ได้ผิด ดักจากพระบัญชาที่พระเจ้าสั่งผ่านทางเปาโล ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน และพระวจนะของพระองค์นะครับ